คุณหญิงคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะแต่งงานมาแล้วทั้งหมด
ครับ
11 ปีนะคะ
อืม
อืม
ตอนนี้มีลูก2คนเป็นลูกสาวทั้งคู่ ตอนที่ตั้งท้องลูกคนที่สองเนี่ยจับได้ว่าสามีไปยุ่งกับลูกน้อง คือไปกุ๊กกิ๊กกันแต่ยังไม่ถึงขั้นมีอะไรกัน
อือฮึ ค่ะ
อืม
พอเราจับได้เขาก็เลิกยุ่งเกี่ยวค่ะ ทีนี้งานของเราเนี่ยมีธุรกิจ ส่วนตัวอยู่ที่กรุงเทพหนึ่งแห่งแล้วก็สุราษฎร์ธานีซึ่งเป็นบ้านเกิดของแฟนอีกหนึ่งแห่ง
ครับ
ค่ะ
ดังนั้นสามีก็เลยต้องเที่ยวไร้เที่ยวคือระหว่างกรุงเทพกับสุราษฎร์ตลอดเวลา
ครับ
บางทีเนี่ยอยู่สุราษฎร์นานมากทำให้เราเหมือนกับว่าคนเคยทำผิดแล้วเราก็เป็นกังวลไปตลอดเลย ทุกครั้งที่เขาไม่อยู่บ้านเราไม่มีความสุขเลยเราคิดไปร้อย
อ๋อ ระแวงระแวง
ระแวงระแวง
แปด
มัน
ก็
ระแวง
มีแผลใจ
จะเรียนถามคุณหมอว่าเราจะมีวิธียังไงบ้างที่ทำให้เราสบายใจขึ้นกว่านี้ค่ะ
ผมเองก็ตอบลำบากเพราะว่าอย่างนี้ครับเขาจะไปมีอะไรหรือเปล่าเนี่ยมันขึ้นอยู่กับว่าเรื่องของมโนธรรมเรื่องของฮิริโอตปะในตัวเขา
อืม
นะครับว่ามันไปกันเขาไม่ได้อะ2
อืม
อาทิตย์นั้นเราไม่มีระบบตรวจสอบที่จะต้องให้นักสืบไปตามติดตลอด
ใช่ มันยังไม่มีชิปที่จะฝังเข้าไป
<laughs> แล้วบอกได้ว่าตอนนี้อยู่ที่
มันตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดผ่านดาวเทียมมาส่งเข้ามาในมือถือมันไม่มีใช่ไหมคุณหมอ
ใช่ครับเราก็ไม่สามารถไปติดกล้องโทรทัศน์วงจรปิดติดตัวเขาได้นะครับ
แล้วก็ยิ่ง
เออ
ครับ
เป็นไปไม่ได้ที่เราจะนั่งถามเขาอยู่ทุกครั้งว่า
โอ้โหอันนั้น
ครับ
คุณมีอะไรหรือ
ยิ่งไป
เพียงแต่ว่าอย่างนี้ฮะมันแต่สิ่งที่เราสามารถจัดการได้ก็คือความสุขและความทุกข์ในใจของเรา
เปล่าคุณมีอะไรหรือเปล่า
อืม
นะครับเวลาที่เขาไม่อยู่เนี่ยใจเราก็ต้องอยู่กับตัวเราวิญญาณก็ต้องอยู่ในร่างเราครับคราวนี้เราเอาใจเราเนี่ยไปอยู่กับเขาว่าเฮ้ยตอนนี้เขาอยู่ไหนใจเราไม่อยู่กับเนื้อกับตัวเราไม่อยู่กับปัจจุบันไม่อยู่กับ here and now อะ
เออ
อืม
ตรงนี้ครับผมคิดว่าแทนที่จะไปจัดการกับตัวเขานะไปสืบเสาะยิ่งไปหาคำตอบยิ่งเครียดยิ่งฟุ้งซ่าน
อืม
นะครับแล้วเราก็ขาดความมั่นใจยิ่งระแวงนะครับแต่ว่าตรงนี้กลับมาที่ตัวเองว่าเวลาที่เราไม่มีเขาอยู่เนี่ยคุณจะอยู่กับลูกได้อย่างไรอย่างมีความสุขโดยไม่ต้องเอาใจไปอยู่กับเขา
แม่มันทำยากนะหมอ
ทำยากแต่เป็นเครื่องมือในการฝึกจิตใจอย่างหนึ่ง
อืม
อือฮึ
อืม
นะครับ
แล้วตั้งแต่หลังจากที่ถูกจับได้กับลูกน้องจนถึงปัจจุบันนี้เขาได้เคยแสดงอะไรคล้ายๆกับอย่างเดิมให้คุณได้ระแวงเพิ่มเติมอีกไหมครับ
ถึงกับจับได้เลยเนี่ยไม่มีแต่ว่าบางครั้งที่เราโทรไปกลางคืนอะไรเงี้ยนะคะ เคยเจอครั้งหนึ่งว่าเหมือนกับเขาบอกว่าเขาอยู่ในบ้าน คือห้องนอนเนี่ยมันจะเป็นห้องติดแอร์มันเงียบแต่ได้ยินเสียงรถวิ่งไปวิ่งมานึกออกไหมคะ
อ๋อโอ้มันยิ่ง
ยิ่งระแวงนะ เป็นข้อมูลที่ทำให้ระแวงครับ
ทีนี้เราก็เหมือนกับยิ่งคิดมากอะว่าทำไมเขาต้องหลอกเราอะไรเงี้ย
แล้วผู้หญิงเนี่ยเวลามีประสบการณ์ที่เป็นแผลใจตรงนี้แล้วเนี่ย
จะมีความสามารถ
จะเป็น
มันจะ
พิเศษ
ธรรมชาติ
เซนซิทีฟมันจะยิ่ง
ในการคิดมากเป็นลักษณะของผู้หญิงที่เจอบ่อยครับแล้วถ้าคุณยังเป็นอย่างนี้อยู่ใจคุณจะไม่มีความสุขนะครับ สิ่งที่ทำได้ตอนนี้นะครับในเชิงการป้องกันเนี่ยก็คือเวลาที่คุณอยู่กับเขาเนี่ยขอให้เป็นเวลาที่คุณได้แสดงความรักต่อกันอย่างลึกซึ้งนะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเป็นช่วงเวลาของเขาซึ่งเราไม่สามารถไปคุมเขาได้
อืม อือฮึ
อืม
ทำในสิ่งที่ตัวเองทำได้ดีที่สุด Do your best and God will do the rest
นี่
พ้นเงื้อมมือของมนุษย์คือพระหัตถ์ของพระผู้เป็นเจ้า
อ๋อ
เราฝากไว้กับพระผู้เป็นเจ้าดีกว่าครับให้ดูแลเขาแล้วส่วนเราก็ทำหน้าที่ดูแลลูกๆและดูแล
อ๋อ
ดูแลตัวเอง
จิตใจของเราลูกสาวสาม
สรุปสั้นๆก็คือ เราทำหน้าที่ของเราที่นี่อย่างเดียวโดยที่ปล่อยเขาไปเขาจะไปไหนอย่างนั้นใช่ไหมคะ
ใช้คำว่านี้ดีกว่าอย่าเอาใจของเราไป depend on ไปพึ่งอยู่กับพฤติกรรมของเขา อย่าไประแวงขอให้จิตใจคุณอยู่กับตัวคุณแล้วก็ลูกๆอยู่กับสถานที่ที่คุณอยู่อยู่กับตัวคุณเอง ถ้าเราเอาใจไปอยู่กับเขาว่าตอนนี้เขาทำอะไรเขาอยู่กับใครเขาอยู่ที่ไหนใจเราจะไม่มีความสุขครับ
อืม
ค่ะ
ใช้สิ่งนี้เป็นเครื่องมือในการฝึกจิตใจครับ
อืม
ค่ะ
ค่ะ
เพราะคุณเป็นเจ้าของจิตใจของตัวคุณนะครับสุขและทุกข์ต้องกำหนดด้วยตัวเราเองได้
ค่ะ
ค่ะ
ครับที่เหลือคือมโนธรรมที่อยู่ในจิตใจของเขา
ค่ะ ค่ะ
ครับจงวางใจสามีว่าจะซื่อสัตย์ต่อคุณดุจดังที่คุณมั่นใจว่านักการเมืองจะไม่โกงบ้านกินเมือง
You know it sounds funny, but I just can't stand the pain. Girl, I'm leaving you tomorrow.